ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Develian เพื่อนๆคิดว่าในโลกนี้จะมีสัตว์อะไรที่แปลกประหลาดบ้างไหมครับหลายๆคนฟังแล้วอาจจะงงๆหน่อย เอาเป็นว่าในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปพบกับสัตว์ในยุคโบราณ ที่ดูแล้วมันแปลกๆ ส่วนมันจะแปลกยังไงนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ฝากกดไลค์สักคนละไลค์แล้วไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 5 คาโปรซูชูสซาฮาริคัส จระเข้เป็นสัตว์นักล่าที่น่ากลัวอีกชนิดหนึ่ง แต่เฉพาะเวลาอยู่ในน้ำเท่านั้น ถ้ามันขึ้นมาบนบกเมื่อไหร่ มันก็จะกลายเป็นแค่สัตว์ตัวใหญ่ที่เดินเอื่อยๆ มีฟันแหลมคม แต่วิ่งไล่ใครไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่นัก ถ้าหากเราไม่เดินเข้าไปใกล้มันจนเกินไปอะนะ แต่ไม่ใช่กับจระเข้คาโปรซูชูสซาฮาริคัสที่อาศัยอยู่บนโลกนี้เมื่อ 100 ล้านปีก่อนแน่ๆ คาโปรซูชูสซาฮาริคัสน่าจะเป็นจุดสูงสุดของวิวัฒนาการจระเข้ มันเป็นสัตว์นักล่าที่ได้เปรียบเกือบทุกอย่างด้วยตัวขาที่ยาวแบบไดโนเสาร์ทำให้นอกจากจะว่ายน้ำได้แล้ว มันยังวิ่งได้อีกด้วย ขาดแต่บินไม่ได้แค่อย่างเดียวเท่านั้น ทั้งๆที่มันเป็นสัตว์นักล่าไร้เทียมทาน แต่เมื่อเข้าสู่ยุคน้ำแข็งมันก็สูญพันธุ์ไป ซึ่งอาจจะเป็นโชคดีของเราก็ได้ที่ปัจจุบันเหลือแต่จระเข้ขาสั้นๆ แบบที่เรารู้จักกันเท่านั้น ไม่อย่างนั้นคงนึกไม่ออกเลยว่าเราจะวิ่งหนีจระเข้แบบนี้ยังไง อันดับที่ 4 เฮลีคอพริออน เฮลีคอพริออนก็คือฉลามเมื่อ 250 ล้านปีก่อน ซึ่งขากรรไกรล่างมีลักษณะยาว ม้วนได้ และมีฟันแหลมคมเหมือนกับใบเลื่อย จริงๆ แล้วนักวิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าหน้าตาจริงๆของมันเป็นแบบไหนกันแน่ เพราะเนื่องจากกระดูกของฉลามส่วนมากเป็นกระดูกอ่อน จึงไม่มีใครพบหลักฐานที่ทำให้รู้หน้าตาของมันได้อย่างแน่ชัด ดังนั้นจากหลักฐานที่มีอยู่ก็เลยสร้างแบบจำลองฉลามเฮลิคอพริออนออกมาได้อย่างที่เห็น จนถึงตอนนี้นักชีววิทยาก็ยังพยายามคิดว่าฉลามสายพันธุ์นี้กินอาหารได้อย่างไร ด้วยปากประหลาดๆแบบนี้เลยมีทฤษฎีว่าฉลามเฮลิคอพริออนอาจจะใช้ขากรรไกรที่ยื่นได้นี้เหมือนกับเป็นเส้นหนามพุ่งออกไปพันตัวเหยื่อแล้วลากเข้ามาในปาก แต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่า แล้วมันจะมีขากรรไกรแบบนี้ไว้ทำไม ในเมื่อเอามาใช้เคี้ยวอาหารก็ไม่ได้ อันดับที่ 3 โอโดเบนโอเซตท็อป นี่คือสัตว์โบราณที่ดูเหมือนเกิดจากการนำเอาสัตว์ 2 ชนิดมารวมกัน โอโดเบนโอเซตท็อปมีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 3.5 ล้านปีก่อน ถึงหน้าตาจะเป็นแบบนี้แต่ความจริงแล้วมันเป็นสัตว์จำพวกวาฬที่ดันไปมีหน้าตาเหมือนกับสิงโตทะเล ออกมาเป็นสัตว์ที่ดูคล้ายๆกับพยูนคือแบบ what the fuck มาก มันน่าจะเป็นสัตว์ที่มีชีวิตความเป็นอยู่ค่อนข้างลำบาก เพราะว่ามันมีชีวิตอยู่ในช่วงเดียวกับฉลามเมกาโลดอน อาวุธป้องกันตัวที่มันพอจะมีก็คือเขี้ยวสองข้างที่อาจจะยาวได้ถึง 3 เมตร แต่กลับใช้ทำอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าเขี้ยวนี้เปราะบางมาก และอาหารของมันก็คือพวกหอยกับหนอนทะเลที่อาศัยอยู่ก้นมหาสมุทร อันดับที่2 โอดอนทอชเชลีเซไมสเตชาไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับ มันมีหน้าตาคล้ายกับเต่าในปัจจุบันไม่มีผิด แต่ด้วยความที่มันไม่มีกระดองทำให้มันเป็นเหยื่ออันโอชะของเหล่านักล่าใต้น้ำ และเพื่อเป็นการป้องกันตัวมันจึงวิวัฒนาการบริเวณส่วนท้อง ให้กลายเป็นกระดองแข็งๆ เพราะสิ่งมีชีวิตนักล่าที่อยู่ในน้ำลึกส่วนมากจะโจมตีจากด้านล่างขึ้นมา แต่ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นัก เพราะเมื่อเวลาผ่านไปสัตว์นักล่าก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าเต่ามีกระดองแข็งตรงท้อง จึงเปลี่ยนวิธีโจมตีจากด้านบนแทน ทำยังไงมันก็ถูกจับกินอยู่ดี อันดับที่1 Platybelodon และหลายคนเห็นรูปแล้วก็คงต้องคิดว่าเป็นช้างแน่ๆ แต่จริงๆแล้วมันคือสายพันธุ์สัตว์โบราณที่ใกล้เคียงกับช้าง สายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับช้างไม่ได้มีแค่แมมมอธเท่านั้น เมื่อประมาณ 10 ล้านปีที่แล้วในสมัยที่สัตว์ต่างๆ ยังอยู่ในช่วงวิวัฒนาการไม่สุด มีช้างแบบแปลกๆอีกชนิดที่มีหน้าตาดูเหมือนกับช้าง น่าจะเหมือนนะ มีชื่อว่า Platybelodon นักชีววิทยาถกเถียงกันมานานว่าเหตุใดสัตว์ชนิดนี้มีหน้าตาเช่นนี้ บางคนก็เชื่อว่าปากแบนๆที่เหมือนกับพลั่วนี้น่าจะใช้ในการช้อนพืชขึ้นมากิน ในขณะที่อีกหลายคนเชื่อว่าปากนี้เอาไว้คาบกิ่งไม้ แล้วใช้ฟันล่างที่เหมือนกับเลื่อยเลื่อยกิ่งไม้ออก ไม่ว่าอย่างไรก็ตามท้ายที่สุดแล้วปากแบบนี้คงไม่เหมาะกับช้างสักเท่าไหร่นัก ช้างสายพันธุ์นี้จึงสูญพันธุ์ไป และเหลือเพียงช้างแต่แบบที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันเท่านั้น ก็จบไปแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ